เป็นฉันคนนี้นะชื่อแม่หอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไปกินเพียว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดนี้ เอาละคืนนี้มีเสกกำลังในแน่เจียว
อย่าไป
แล้วมันก็เลยเป็นเล่นแต่มันบอกคืนนี้อยากได้แฟนและนี่ต้องทำยังไงอ่ะกูสิก็มากูสิก็มากูไม่ไหวเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว
เมลอนไอเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนไอเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนไอเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนไอเมลอนเมลอนเลย
ว่าตัวยังไงสิวะ
เอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อยากบอกแห้งมาจากไหนอะมาแล้วก็เหลือเกรงใจเพื่อนๆบ้างได้ไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูลั่นจันแล้วโอ้ยอะไรก็ไม่รู้
อีเมออกมา โอ้ยเมาเราก็กันรู้อะไรยุกยิกอยู่ไหนรู้เดี๋ยวเอาเราเพียวรัดหูสักกึบสองกึบสดีไหมเมื่อวันมึงร้องงอแงอกหักบอกอยู่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาพวกใหม่เมลอน
เมรอนอีเมรอนเมรอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยตัวอย่างงี้สิวะเฮ้ย
สามเพลงตรงนี้นะครับผมนะฮะ
สันเขียวไปแล้วมันก็เริ่มแต่แลนแต่นมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วเนี่ยต้องทำยังไง
เฮ้ย
ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอีเมมาเต้นยัวแหล่ไหม
น้องเพลงจัดไป
เมรอนเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมรอนเมรอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มันต้องอย่างนี้สวยเมลอน
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเล
มันต้องอย่างนี้สิวะเฮ้ย
ย
วาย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 
เดี๋ยวไปเลย โอ้ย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 
ช่วงนี้คอใครไม่ดี ชวนกันหักคอเฉยเลย
โอ้ยปวดคอว่ะ
หักคอรอแล้ว
อย่าไป
เธอจะไปอยู่กรุงไม่ต้องมานุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจะไปพี่วันไหวไม่เคยคืนเคงว่าเธอจะลืมกันเองว่าเธอจะลืมไม่เด้งมองเด้งกับเพลงที่ก่อไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มเศรษฐีเขามาพดอถูกหลอกมานั่งหน้างอถูกมันที่มันที่ก่อเรียงพ่อฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงฮัก หักคอหักคอไอ้เทง
ปวดคอเลยทีเดียว
เตรียมหักคอเตรียมหักคอ กุ้งเรียกลูกสองสั้นบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงเจอหลายต้องตายมองเทงเขาปอนจูงมองมองแดงเป้งเป้งจูงเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงวอนในเธอกลับมาไอ้หนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองใต้ไปวันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเวงคนใต้ต้องช่วยตัวเองจบเพลงไอ้เทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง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  หักแล้วนะหักยัง หักไหมหักไหม
เธอจะไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนนี้เธอจะไปอนุ่มวันไหวไม่เคยคืนเค
ว่าเธอจะลืมกันเองว่าเธอจะลืมไม่เทงเพลงเราเพลงที่สองไปอยู่กรุงสบายแค่จดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มมันเศรษฐีเข้ามาพนอลูกหลานไปนั่งหน้างอรางวัลที่มันที่ก็ไม่พอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทง
ระวังคอหักนะจ๊ะ เฮ้ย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 
คนกรุงเรียกลูกสองสั้นบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจนไล่ต้องตายมองเทงเขาบอลถูกเบิร์นมองแดงเป้งเป้งตุยเทงฮักคอฮักฮักคอฮักไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงวอนในเธอกลับมาไอ้ลงมานาจะได้ฟังเพลงเมืองใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเว้งคนใต้ต้องช่วยตัวเองจบเพลงด้วยเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอเทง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 ฮัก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 ไอเทง หักแล้ว เฮ้
ไปกันต่อในจังหวัดสามชาของพวกเราจากมิวสิกจากจังหวัดปทุมธานีครับผมเลือกไว้ เฮ้ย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  กินห้องเธอเย้ายวนชวนฝัน เห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหวรู้ว่าผ่านมา
เป็นยังไง
จะผ่านไปอีกหนึ่งใจแล้วเราคงต้องจากลาคือรู้อีกไม่นานลาลา ในผลคำพาเธอเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไปมาเรื่องที่เธอคบมันสอนร้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา ถึงจะเจียมตัวยอมกินน้ำตายเขาได้โปรดให้เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจ ไม่ต้องมาทักมาทายเรื่องงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้จะอยู่ไหน
มาใจเรื่องของ ใน
จะไม่ถามเลยจะไปอยู่กับใคร
อาชาชาชา
ได้โปรดเข้าใจแล้วก็พร้อมจะรับฟังที่เธอคงสาวยกไว้ กลิ่นหอมของเธอเย้ายวนชวนฟัน
ชวนฝันว่าไงคะ
เห็นแล้วมีพลังหวั่นไหว
หมอลำ
หัวพอดหมอบ่อยนอนผมมอดบ่อย
พยาบาลลำได้ไหม
ใจแล้วเราคงต้องจากลาฉันแล้วไม่ไม่ได้ ลาลา ได้โปรดกลับมาเธอลงเข้ามา
เรื่องเข้ามา
อีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา
อาชาชาชา
รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ราจากไปมาที่เธอคงสอนนอนวอนจะได้ไหม
วอนจะได้ไหม
ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราถึงจะเจียมตัวยามกินน้ำตายเขาได้โปรดให้เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจ
มารู้เรื่องของเรา
ไม่ต้องมาทักมาทายในงานฉัน
ใจของฉัน
ไม่ต้องบอกกันว่าเรื่องนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร
กับใคร
ได้โปรดเข้าใจแล้วก็พร้อมจะรับฟัง ที่เธอคงสอน
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เข้าช่วงพิธีการกันต่อ
เขาเชิญ พิธีการ
Yeah
พิธีการ ตอนนี้กรรมการกำลังนั่งกินเหล้ากันอยู่นะครับไม่
ไม่ใช่ครับ
ไว้
สามารถที่จะ
ผมกำลังรวบรวม
เขากำลังบวกเลขตอนนี้เขาจะใช้ระบบแบบ
คะแนนครับผม
อ๋อ
คอมพิวเตอร์
ก็เห็นเขายืน
การคำนวณ
ลูกพี่ครับ
หันหลังอยู่
พกปืนด้วยเราเนี่ย
ผมก็นึกว่า นั่งกินเหล้ากันนะฮะ
เดี๋ยวผมแจ้งพี่เต้นะพี่เต้อาชีวะ
ตอนนี้ AI กำลังคำนวณอยู่นะคะตุ๊ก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 
ครับผม
AI
AI อ๋อครับผมเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่
AI แปลว่าอะไรวะ เดี๋ยวก่อน AI แปลว่าอะไรวะ
ฮะ
AI แปลว่า
ไง AI ไง
อ๋อเหรอ
เออปัญญาบัณฑิตปัญญาประดิษฐ์
อ๋อ
เขาเชิญฮะเขาเชิญพิธีกรนะครับขึ้นมาสานต่อกันก่อนแล้วกันนะครับในช่วงนี้นะครับขอบคุณมากมายนะครับสำหรับทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม นี่กดเครื่องคิดเลขเหมือนแบบว่าคิดค่าหวยอะไรไงก็ไม่รู้เลย
ไม่ใช่ <laughs> คุณ เฮ้ยอันนี้เขาเป็นนัก
คุณๆไง
ขอ
เหมือนที่บ้านเลย
บัญชี เป็นบัญชีเป็นบัญชี
อ๋อโอเคครับ
เชิญพี่เท่อุเทนพรหมินทร์ด้วยครับผมขอเชิญครับผม
ไอ้
ใช่เหรอฮะ
โอ้เจมส์บอนด์ก็มา0007
โอเคครับพิธีกรคู่ของผมหายไปไหนแล้วครับ อ่ะทางนี้ครับผมโอเค QA ถ่ายรูปอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับผม จะมาขอประกาศนะครับ ผู้ที่ได้เข้ารอบนะครับไปตอบคำถามครับผม ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับขอเริ่มที่ประเภทเดี่ยวก่อนนะครับประเภทเดี่ยวอยู่ไหมครับประเภทเดี่ยว ยังอยู่ไหมครับประเภทเดี่ยว โอเคยังอยู่นะครับ ผมจะประกาศทั้งหมด